หืม โอเค สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ วี Control ที วี วันนี้เรามีห้องรีวิว อืมชื่อเสียงกล้องมาก แล้วมันทำให้คุณได้ยินเสียงผมชัดกว่า โอเค วันนี้เราจะมา ไม่ใช่ผมต้องการให้คุณช่วยหารุ่นโทรศัพท์ที่เหมาะกับ ผมหน่อยครับ โอเค โทรศัพท์ผมอย่างที่เห็นนะครับ มันจอจางๆ แต่คุณไม่เห็นก็ได้ เนี่ยครับ คุณดูตรงลายสิครับ โอเค โทรศัพท์ผมผมน่าจะเป็นประเภทกล้องสวยนะครับ โอเค ประมาณ ห้าจุดศูนย์ ประมาณนั้นนะไม่ต่ำกว่า ห้าจุดศูนย์ แต่ต้องต่ำกว่า ห้าจุดศูนย์ ผมจะได้พับความสะดวก ยี่ห้อ vivo Oppo Samsung Apple โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วย ไม่เกิน ห้าพัน ได้นะครับ โอเค แล้วผมจะมาบอกอีกช่องผมนิดนึง ช่องผมนะครับ พวกเราผมจะอัดคลิปทุกๆจันทร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ลงคลิปวันละสองวันสองครั้งวันไหนที่ผมไม่ว่าง ผมจะมาบอกไว้ก่อน วันหยุดผมจะไม่ลงคลิปนะครับ แต่ผมจะลงคลิปวันจันทร์ถึงศุกร์ สอง สองคลิปต่อวันหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ